โอ้โห โอ้ทุกคนแบบ
ขนาดตัวเองเห็นแล้วยังแบบว่าทึ่งเลยเนาะพี่น้องเพราะว่าบันไดแบบสูงนะฮะมองลงไปจากด้านล่างนะฮะก็จะเห็นถึง
โอ้ ดูสิแบบ โอ้ โห
ความสูงและความหวาดเสียวนะฮะ
แบบสูงมากๆจริงๆนะทุกคนคือแบบ
เดี๋ยวมามองจาก
โอ้
โอ้โฮ นะ โตคนนะตัวน้อยๆเลย
สบายดี สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องเซลล์สาวลาวอีกเช่นเก่าเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะอูจะพาทุกคนไปดูบันไดเลื่อนที่แบบสูงมากๆ คืออูไม่เคยเห็นบันไดเลื่อนนะคะ ที่แบบสูงขนาดนี้มาก่อนนะทุกคนเอาจริงๆ คืออูอะเคยขึ้นบันไดเลื่อนอะคือ ประมาณ3-4 ปีกว่า <laughs> ก็คืออูไปที่เวียงจันทน์แล้วก็อูได้ขึ้นครั้งแรก แต่ว่ามันก็ไม่ได้สูงอะไรนะคะ แต่ว่าอันนี้คือแบบโอ้โหทุกคนคือบันไดเลื่อนที่ประเทศไทยอะทุกคนแบบ สูงมากๆ แล้วก็แบบ มันคือแบบอูอธิบายไม่ถูกอะทุกคนยังไงก็เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปพร้อมๆกัน เอาแล้วกันนะคะทุกคนก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะอูต้องขออนุญาตนะคะ ช่องของบาโบนะคะเพราะว่าคลิปที่อูจะเอามา ทำคลิป reaction ก็คือมาจากช่องของบาโบนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูคลิปแบบเต็มๆก็สามารถเข้าไปดูในช่องของบาโบได้เลยนะคะทุกคนแล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะ ติดต่อหรือแชทหาอูโดยส่วนตัวนะคะก็สามารถทักหาอูได้โดย เฟซ IG แล้วก็ LINE ตรงนี้ได้เลยนะคะทุกคนแล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะสนับสนุนอูนะคะโดยการกดปุ่ม Super Thanks นะคะทุกคนก็ขอทุกคนที่จะกดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นการสนับสนุนอูนะคะโดยการ ในการทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคนโอเคค่ะทุกคนงั้นเราไปรับชมพร้อมๆกันนะคะว่าบันไดเลื่อนนะคะที่ประเทศไทยแบบจะสูงจะเสียวขนาดไหนนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ฝรั่งคงอึ้งบันไดเลื่อนประเทศไทยพี่น้องเอ้ยนะฮะสูงหลาย ว้าว
โอ้โหทุกคนแบบ
สวัสดีตอนเช้านะสวัสดีตอนเช้าที่อโศกนะครับพี่น้องครับ
โอ้ทุกคนแบบ คือสุดลูกหูลูกตาสายตาจริงๆนะทุกคนคือแบบ โอ้โหถ้าให้โอขึ้นแล้วโอแบบ เหลียวมามองข้างล่างนี่คือคงจะแบบ กลัวนะคะ
บอกได้เลยว่าสูงมากครับพี่น้องครับ
เพราะว่ามันสูงแบบสูงมากๆจริงๆอะ
ฝรั่งโบกไม้โบกมือเลยนะครับ โบกไม้โบกมือทักทาย
โอ้โห
นี่แหละเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ประเทศไทยนะฮะทำให้ ต่างชาติทึ่งนะฮะทึ่ง ในความ อลังการของประเทศไทยที่สร้างแต่ละอย่างนี่ต้องมีสิ่งแบบว่า พิเศษเนาะนะครับแบบ
ใช่
บ่ธรรมดา
คือประเทศไทยสร้างอะไรขึ้นมานี่ก็คือแบบมันอึ้งมันทึ่งไปหมดอะทุกคนดูดิ โอ้โห โอ้ทุกคนแบบ
ขนาดตัวเองเห็นแล้วยังแบบว่าทึ่งเลยเนาะพี่น้องเพราะว่าบันไดแบบสูงนะฮะมองลงไปจาก
โอ้
ด้านล่างนะฮะก็จะเห็นถึง
ดูสิแบบ โอ้ โห
ความสูงและความหวาดเสียวนะฮะ
แบบสูงมากๆจริงๆนะทุกคนคือแบบ
เดี๋ยวมามองจากอีกมุมหนึ่งกันแล้วกันว่าจะสูงและหวาดเสียวขนาดใด มองลงไปมุมนี้นะจะเห็นความเสียวนะฮะความแบบว่า
อืม
โอ้โห
คือโห ทุกคนแบบน่ากลัว
นี่คือบันไดเลื่อนห้าง Terminal 21 สาขาอโศกเนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้ คือถ้าแบบ
คือจริงได้ว่าฝรั่งเขาแบบว่า
คนที่แบบกลัวความสูงนี่ก็คือแบบ
เห็นบันไดเลื่อนของประเทศไทยแล้วโอ้โหสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
ขึ้นไม่ได้เลยนะโอว่าแบบมันคงจะแบบ วินหัวอะไรอะคืออูก็เป็นคนหนึ่งที่ ก็แบบไม่ได้กลัวความสูงอะไรขนาดนั้นแต่ว่าแบบคือเราดูแบบนี้คือแบบมันเสียวอะทุกคนแบบ
บ่าวเห็นครั้งแรกก็จนบ่กล้าขึ้นเลยเนาะพี่น้องเพราะว่า
โอ้
สูงนะฮะ นอกจากสถานที่แห่งนี้แล้วยังมีสถานีรถไฟนะฮะที่บ่าวเห็นก็จะเป็นสถานีรถไฟสีลมเนาะพี่น้องเอ้ยนะ สีลมหรือว่าศาลาแดงนะฮะศาลาแดงที่ เป็นรถไฟใต้ดิน MRT นะครับที่ขึ้นมาจากสถานี
อืม
สีลมเพื่อเชื่อมต่อไปสถานี รถไฟฟ้า BTS ศาลาแดง
โอ้
โอ้โห โตคนนะโตหน่อยๆเลยมองลงไป ห้างนี้บอกเลยว่าเป็นย่านที่มี ชาวต่างชาติมากมายเลยนะครับ
แล้วคือ
และมี FC บอกว่าย่านอโศกจะเป็นย่านของ
ห้างเขาคือแบบ หรูหรามากนะคะทุกคน
ดารานักแสดงที่อยู่เยอะมากที่สุดนะครับ
อ๋อ
จากไปเรื่อยนะฮะท่านผู้ชมมาเบิ่งสิ่งนี้สิ่งที่บอกได้ว่าบ่าวบูอัศจรรย์ใจคือกันนะฮะประเทศไทยนะในห้างใหญ่มี สะพานนะฮะสะพานรถแล่นเนาะพี่น้องเอ้ย
อืม
<laughs> จะเป็นสะพานอีหยังนะฮะลองมาเบิ่งนำบ่าวบูนำกันเลยกันแล้วกันนะเป็นสะพานที่บอกได้เลยว่านักท่องเที่ยวนะเมื่อมาห้างแห่งนี้ต้องเซลฟี่กับรูปภาพ
เฮ้ยทุกคนแบบ มีสะพานด้วยเหรอ
ที่ตื่นเต้นนะครับที่แปลกตานะฮะ จะเป็นสะพานอีหยังเนาะเพิ่นว่า Golden Go บ่ เป่าบ่ฮู้คือบ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะมาเที่ยวมาเบิ่งนะ นี่สะพานนี้เลยนะฮะเคยมาหลายเทื่อแล้วเด้ แต่บ่มีโอกาสได้มารีวิว นี่จะมีรถแล่นนะฮะ
โอ้โห
ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งฮะ
เฮ้ย
โอ้ และภายในห้างยังมีบันไดเลื่อนอีกพี่น้องเอ๋ยนะใจกลางห้าง
โอ้ทุกคนอันนี้เขาจะทำสะพานนะคะตรงกลาง
และสิ่งที่บอกกันเลยว่าเป็นไฮไลท์ของสถานที่แห่ง้นี้เวลาหิวข้าวนั้นจะมากินข้าวตรงที่ชั้น5 นะครับ
ห้างเลย โอ เป็นน่าจะเป็น สะพานที่แบบ
จะมีเหมือน ศูนย์อาหารที่บอกไว้ว่าราคานี้บ่แพงบ่แพงและรสชาติแซ่บนัวแน่นอนนะฮะถึงใจ คนที่มาท่องเที่ยวนะฮะบ่ว่าจะเป็นไทยและต่างชาติแล้วก็เป็น พนักงานนะฮะที่ทำงานในย่านของอโศกแห่งนี้เนาะพี่น้องเอ๋ยนะฮะ
หุย
และอีกอย่างหนึ่งที่บ่าวโบเองเห็นแล้วก็บอกเลยว่าน่าจะทึ่งนะคือ
เจ๋งมากอะทุกคนแบบ มีเขาจะทำสะพาน
ห้องน้ำนะฮะห้องน้ำที่แต่ละชั้นเนี่ยหรูหราและตกแต่งที่แตกต่างกัน
กลางห้างแบบนี้เลยอะ
บ่ซ้ำกันเนาะห้องน้ำ นี่มุมนี้เลยครับเอ้าเดี๋ยวบ่าวบุคอเนี่ยไปกินข้าวจักหน่อยกันแล้วกันหิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้ว
โอ้ ว้าวทุกคนแบบหรูหรามากแบบ
และนี่ก็เป็นศูนย์อาหารนะฮะที่เห็นฝรั่งต่างชาติมากมายนะฮะที่
โอ้โหประเทศไทย
เข้ามาเพื่อจะ
คือสุดยอดจริงๆอะ
ชิมอาหารที่ราคาไม่แพงนะครับ เทอร์มินอลอโศกนะครับกรุงเทพ หรูหราและก็สะอาดพี่น้องเลยนะคลิปวิดีโอนี้บ่าวโว้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ
คืออาหารนี่ก็คือเลือกแบบ ได้แบบตามใจเลยคือแบบมีร้านอาหารที่แบบ
เดี๋ยวตอนนี้จะเดินทางไปที่หมอชิตนะฮะ
หลากหลาย
วันหยุดนะฮะมาเที่ยวกรุงเทพกันเด้อพี่น้องเด้อนะฮะท่านใดที่
มากๆนะคะ
พี่น้องมาเท่านะเที่ยวงานอยู่เมืองไทยนะฮะปริมณฑลท่านอยากจะมาเที่ยวเดินทางสะดวกสบายนะฮะรถไฟฟ้า BTS สถานีอโศกขึ้นมาเลยพี่น้องนะฮะลงสถานีนี้นะเชื่อมต่อ มาถึงห้างสะดวกสบาย ที่นี่ประเทศไทยที่นี่ไทยแลนด์
อืม เดี๋ยวถ้าอูอะมีโอกาสที่จะได้ไปประเทศไทยอูคงต้องติดต่อหาแบบ บาโบแล้วแหละ <laughs> คือต้องให้บาโบแบบพาทัวร์แล้วแหละทุกคนแบบบาโบน่าจะรู้จักแบบ ประเทศไทยค่อนข้าง จะมากนะคะเพราะว่าบาโบก็คือทำคลิปด้วยไงแบบก็ได้ไปแบบหลายๆที่หลายๆแห่งก็น่าจะรู้จักประเทศไทยดีมาก ดีแบบพอสมควรอูคิดว่าถ้าอูมีโอกาสที่จะได้ไปประเทศไทยก็คือ
นี่แหละครับฝรั่งตะลึงแน่นอนนะฮะตะลึงบันไดเลื่อนนะครับ
คงต้องได้แบบติดต่อหาบาโบเพื่อให้บาโบเป็นไกด์แล้วแหละทุกคน
บันไดเลื่อนประเทศไทย ห้างเทอร์มินอลอโศกนะครับนี่ชี้ไม้ชี้มือครั้บพี่น้องเลย
โอ ทุกคนแบบ
สูงมากนะครับแต่คิดเหมือนบ่าวโบคิดนะครับว่า
มันเสียวอ่ะทุกคนแบบ ดูดีแบบถ้าให้โอแบบ
สูงมากนะครับชี้มือลงไป
ขึ้นมานี่อูก็คงจะไม่กล้าแบบว่า
ด้านล่างก็มีนะฮะ นักท่องเที่ยว
มองลงไปที่ข้างล่างนะทุกคนแบบคือมันสูงอ่ะทุกคน
คือมองจากภาพด้านบนลงไปนะจะเป็นภาพที่บอกกันเลยว่าอาจจะตะลึงและก็หวาดเสียวนะครับ
โอ้
สูงมากนะฮะบันไดเลื่อน
ใช่แบบหวาดเสียวมากตอนนี้
สูงหลายสูงแห้งนะฮะ
คือขนาดโอแบบว่าไม่ได้เห็นแบบด้วยตาใช่ไหมแบบเราดูจากในโทรศัพท์แบบนี้ก็คือแบบเสียวแล้วอะทุกคนถ้าได้ไปสัมผัสจริงๆนี่คือแบบ
โอ้โห
ใจคงจะไม่ไปอยู่แบบปลายตีนแบบที่เขาพูดไหมอุ้ยแบบโอ้ คือเสียวจริงอะทุกคนแบบ
ฝรั่งติดใจความหวาดเสียวนะครับอยากจะมาชมอีกนะครับเมื่อกี้นี่เห็นขึ้นไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะมาอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยนะ
คือแบบมันสูงมาก
ท่านใดที่ยังบ่เคยมาบ่เคยเห็นลองเบิ่งเด้อมุมนี้
โหแล้วห้างนี่คือแบบใหญ่มากๆอะทุกคน โอ้ คือดูกี่ครั้งก็เสียวทุกครั้งอะทุกคน
ตามเพิ่นมาเลยพี่น้องเอ๋ยนะตามเพิ่นมา นี่แหละจุดที่บ่าวบ่มองลงมาจุดนี้นะฮะ สูงแห้งนะจุดนี้มองลงมาจากด้านบน
แล้วห้างคราวนี้คือแบบ สะอาดมากๆอะทุกคนคือเป็นห้างที่แบบใหญ่นะคะแล้วก็
นี่ก็มองลงไปด้านล่างนี่เพิ่นสีไม้สีมือเด้อว่า
สะอาดมาก
ตอนที่ขึ้นไปด้านบนมองลงมาเนี่ยโอ้โหสูงและหวาดเสียวเพิ่นอาจจะว่าจังซั่นเนาะ
ๆโอ้ คือแบบแล้ววิวนี้คือแบบสวยมากอะ
ก็เป็นคลิปวิดีโอที่บ่าวอูนำเสนอนะครับประเทศไทยอาจจะเป็นบอกได้ว่าจุดนี้เป็นจุดที่
คือเขาจะทำบันไดเลื่อนเป็นชั้นเป็นชั้นเลยอะทุกคน โอ้โห
เห็นแล้วก็อาจจะทึ่งและตะลึงนะครับนู่นฝรั่งต่างชาติ
ดูดีทุกคนแบบโอ้ สูงมากทุกคน ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนะคะของบาโบที่พาไปทัวร์ห้างนะคะที่แบบ สูงแล้วก็มีบันไดเลื่อนที่แบบสูงมากๆนะทุกคนคืออูดูคลิปละคืออูแบบดูจากคลิปอะอูก็แบบเสียวแบบเสียวจริงๆนะทุกคนอันนี้แบบอูพูดแบบจากใจจริงๆคือแบบมันเสียวมากๆอะคือเราดูจากข้างบนลงมาจากข้างล่างใช่ไหมก็จะเห็นแบบผู้คนนะเหมือนแบบเป็นมดเลยอะทุกคนแบบเป็นตัวเล็กๆอะทุกคนเพราะว่ามันสูงนะคะ โอไม่แน่ใจว่ามีกี่ชั้นนะคะสำหรับใครนะคะที่รู้นะคะว่าห้างเนี้ยมีกี่ชั้นก็สามารถคอมเมนต์มาบอกอูได้นะคะทุกคนคือแบบโอ้โหทุกคนถ้าให้อูอะ ไปแบบว่าไปเดินห้างไปขึ้นบันไดเลื่อนแบบด้วยตัวของอูเองอะอูน่าจะแบบไม่ดูข้างล่างเอาจริงๆแบบมันหวาดเสียวมากๆนะคะคือแบบ โอ้โหคือถ้าตกลง <laughs> อูคือสภาพคิดสภาพไม่ออกว่าถ้าแบบ ตกลงมานี่คือจะเป็นยังไงเนี่ย คืออูเคยขึ้นบันไดเลื่อนนะคะ ก็คือที่อูไปเวียงจันทน์อะ คือมันมีบันไดเลื่อนแต่มันไม่สูงไง คือเราก็ไม่เคยแบบ มันรู้สึกยังไงไม่รู้ทุกคน ถ้าเราก้าวแบบไม่ถูกอะ คือเราก้าวแบบว่าไม่เป็นนะทุกคน ก็อาจจะทำให้เราแบบว่าตกลงมานะคะ ทุกคนแบบ อุ๊ย แบบยังเสียวอยู่เลยอะ ตอนนี้คือแบบ ถ้าให้อูไปอะ อูก็คงจะ คือขึ้นได้นะคะ แต่อูก็คงจะแบบเหลียวมามองข้างล่างเนี่ย คือคงมันจะไม่ได้นะ คือไม่ใช่กลัวความสูง แต่ว่าแบบเราดูอะ มันคือแบบมันสูง แล้วก็มันหวาดเสียวมากๆอะทุกคน ก็นั่นแหละค่ะทุกคน ประเทศไทยอะมีอะไรให้เราอึ้ง ให้เราทึ่งแบบเยอะมากๆ คือเอาจริงๆ ถ้าศึกษาเรื่องประเทศไทยนี่คือโอคิดว่าเป็นแบบปี 2 ปี คือถ้าให้เราไปเที่ยวแบบให้มันหมดให้มันครบแบบทุกๆที่อะ เป็นปี 2 ปีนี่คือแบบจะครบไหมอะทุกคน แบบไปทุกให้ได้ไปแบบทุกที่อะทุกคน แบบประเทศไทยแบบกว้างมากๆ แล้วก็มีแบบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่แบบเราไม่รู้เราไม่เคยเห็น แต่ก็ได้เห็นที่ประเทศไทยนี่แหละค่ะทุกคน ก็โอ้ยทุกคนแบบสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ โอก็อยากจะไปลองสัมผัสด้วยแบบตัวของโอเอง ลองไปสัมผัสในการขึ้นลิฟต์แบบที่สูงอะไรขนาดแบบนี้นะคะทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปของอูจนมาถึงตอนนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้อูมาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณทุกคนที่แบบติดตามอูแล้วก็รับชมคลิปของอูมาโดยตลอดนะคะ ทุกคน สำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามอูนะคะ ก็ต้องขอทุกคนนะคะ ที่จะกดติดตามอูด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอูด้วยนะคะ ทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ อูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย